สวัสดีจ้า วันนี้เราจะกินเฉาก๊วยน้ำกะทินะคะ เราก็จะทำกะทิก่อน เฉาก๊วยเรามีแล้วนะจ๊ะ กะทิกับช่วงนี้ อากาศมันเย็น กะทิก็จะเป็นก้อนนะจ๊ะ เปิดแล้ว นี่ ต้องคนมันนะ เพราะว่ากะทิกับน้ำในนี้มันสิได้ balance กันเนาะ เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายขึ้นอยู่ที่พี่น้องเด้อจ้ะเด้อ เปิดไฟได้จ้า น้ำตาลทรายจ้า น้ำตาลทราย ความหวานอยู่ที่คุณกำหนด น้ำตาลปี๊บ เกลือนิดหน่อย ให้มันกลมกลมนะจ๊ะ แค่นี้พอ แต่น้ำตาลไม่น่าจะพอ เดี๋ยวไปเอากล่องใหญ่มาใส่ เพราะว่า กล่องเล็กเอาไว้ปรุงกับข้าว จะตักหมดก็ขี้เกียจกรอกใหม่คือเขาว่าเนาะ นี่ โอเค ทำน้ำกะทิเปิดไฟแล้วนะจ๊ะ ส่วน เฉาก๊วยของแม่ไหย่น้อยอยู่นี่ เฉาก๊วยกระป๋อง เปิดไฟแล้วค่ะก็สิ คนมันก่อนค่ะ แม่น้อยสิห่อเอาไปกินอยู่หม่องเฮ็ดงานนะจ๊ะ ยามแลงเลิกงานมาก็สิเฮ็ดกับข้าวกล่องเตรียมไว้ก่อน ทำเสร็จแล้วเราก็ใส่กล่องไว้ พรุ่งนี้เราก็เอาไปเลย เพราะเรามีของอุ่นของหยังอยู่ อุ่นอยู่นะจ๊ะ หาเหล็กเปิดก่อน นี่จ้ะ ใครอยากกินไปหาซื้อเอานะคะ ในร้านเอเชียนะจ๊ะ มีขายนะ ในร้านเอเชียมีขาย แต่ แต่บางที่ก็เห็นอยู่ในร้านแขกอยู่นะคะ แต่ว่านานๆนานๆเราจะสิเห็นเทื่อนึง มันก็จะเป็นก้อนมาแบบนี้นะ เราต้องเปิดให้สุด มันจังจะออกมาง่าย แล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นค่ะ โอ้แม่กู ก็จะออกมาก่อนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะหั่นแต่ก่อนหั่นแม่น้อยขอล้างแป๊บหนึ่งนะคะล้างน้ำเปล่าธรรมดานะคะ เมื่อกี้ ใส่กะทิหน่อยไปก็เลยเทใส่หมดทั้งกองเลยค่ะที่แรกว่าจะโยะไว้ ตอนนี้เปลี่ยนใจไม่โยะแล้วเพราะว่า เฉาก๊วยเขามันหลาย ขอคน สักหน่อยเนี่ยเนาะ ขอคนกะทิคนน้ำตาลเนี่ยค่ะให้มันละลาย ส่วนทางนี้เราก็จะหั่น หั่นแบบใดก็ได้มันก็เป็นเฉาก๊วย เหมือนเดิมนั่นแหละจ้า เอาความสบายในการหั่นง่ายของเรานะ หั่นออกมาจะเอาสี่เตียมสี่เตียม ตอนสี่เหลี่ยมเตาหรือสิเอาสี่เหลี่ยมยาว แบบใดก็ได้ ที่จริงหั่นฝ่ามือก็ได้ค่ะถ้าว่าเอาง่ายสุดก็ใส่เขียงนี่แหละนะ มันสิบ่ได้เถลิดใส่มือเจ้าของ เฉาก๊วยมันต้องเป็นเส้นๆถึงจะอร่อย เนี่ย หั่นเป็นแบบ เส้นๆก็ได้นะจ๊ะจะหั่นเป็นเต๋าก็ได้นะจ๊ะ แล้วแม่น้อยก็จะเอาใส่กล่องเลยนะจ๊ะ อันนี้คือกล่องของแม่น้อยนะจ๊ะ สำหรับห่ออาหาร เฮ็ดไปนำก็สิคนทางนี้ไปนำค่ะ ความหนาความบางความน้อยอยู่ที่เฮาอยากเลยค่ะ เมื่อยๆนี่สดเย็นๆโอ้ยมีแห้งเลยพี่น้องเด้อ ขอเวลาหั่นก่อนเดี๋ยวคลิปมันสิยาวไป หลังจากหั่นเสร็จแล้วร้อยแม่น้อยว่ามันดำไปมันไม่สวยสีไม่สวยขอเป็นเฉาก๊วยข้าวโพดน้ำกะทิแล้วกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะประมาณนี้ เฉาก๊วยน้ำกะทิข้าวโพด พอ อันนี้ก็สิเหลือไว้จะเป็นสลัด สลัดพรุ่งนี้นะคะโอ๊ยเหลือดอกพ่อกระเทินสิใส่ตู้เย็นก็สิพ่อแห้ง มึงจะเอาจังไหนหน่อยเอาแบบนี้ล่ะ เอาแบบนี้ล่ะจ้า เอาแบบที่เห็นนี่แหละเนาะ เห็นแบบไกลตัว เอากินเองตัว นี่เด้ เราก็สิใส่เยอะๆฉ่ำๆแต่อันนี้จะไม่ผสมกะทิไว้นะอันที่อยู่บ้านจะแยกน้ำกะทิไว้ เดี๋ยวจะหากล่องมาใส่น้ำกะทิก่อน ส่วนกะทิเราเสร็จแล้วนะคะ จะออกหวานมันจริงๆ เราจะขอใส่แค่ตัวนี้นะที่เราจะเอาไปที่ทำงาน เราก็ราดไปโรย นี่ไง ส่วนอันนี้เราก็จะเก็บไว้ เวลาเราจะกินแล้วค่อยราดนะจ๊ะ อย่าน้ำมันน้อย อืม เมื่อยเมื่อยเฮ็ดงานข้างนอกกลับเข้ามา มันก็ต้องได้กินอร่อย อร่อยอร่อยนี่ เดี๋ยวก็จะปิดฝา ช้อนก็มีแล้วอะไรก็มีแล้วเด้อนี่ นี่ กล่องนี้มันก็จะมี ที่ เอ้ย ใส่ผิดทาง นี่จ้ะ นี่จ้ะ ของเขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละค่ะ คู่มัน สวยน่ากินบ่จ้ะ สิน่ากินตะเนาะมึงสิว่างให้เบิ่งมันก็สิน่ากินตัว อันนี้ก็สิพักไปให้มันเย็นก็จะสิเอาเข้าตู้นะคะ นี่ ง่ายๆเลยจ้ะ น่ากินไหมเฉาก๊วย ข้าวโพด น้ำกะทิเด้อจ้า อันนี้สิเก็บไว้บ้าน อันนี้ก็เอาไปเฮ็ดงานเนาะ มันก็สิน่ากินประมาณนี้แหละพี่น้อง อาหารกล่องของฉัน ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า